โทรหาเพื่อนหรือโทรหาใครปลายสายเขาแจ้งว่าเสียงเบามากนะครับเราคุยเสียงดังแล้วนะครับแต่เพื่อนยังไม่ได้ยินนะครับมีวิธีแก้ไขด้วยตัวเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกัน สวัสดีครับผม Mac Up Zero นะครับผมคุยกับช่างซ่อม iPhone คลิปที่ 5 นะครับคลิปนี้ผมจะพูดถึงเรื่อง iPhone ปลายสายไม่ได้ยินเสียงนะครับหมายถึงเวลาที่เราโทรหาเพื่อนนะครับเราคุยเสียงดังแล้วนะครับแต่เพื่อนยังไม่ได้ยินนะครับตะโกนแล้วเพื่อนก็ยังได้ยินเสียงเราเบามากหรืออาจจะไม่ได้ยินเลยนะครับมีวิธีแก้ไขด้วยตัวเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอาการนี้ก็จะแก้ไขง่ายมากนะครับผม แก้ไขด้วยตัวเองได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ใช้กล้องนะครับส่องให้ดูจะเห็นไหมครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวผมซูมก่อนนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นลำโพงนะครับจะอยู่ติดกับก้นชาร์จนะครับจะมีช่องตรงนี้จะเป็นไมค์นะครับถ้าปลายสายไม่ได้ยินเสียงนะครับ ส่วนใหญ่จะเจอปัญหาก็คือตรงนี้ครับตันนะครับแก้ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับปิดเครื่องก่อน ขัดทำความสะอาดเลยนะครับง่ายๆเลย ของผมจะใช้ น้ำยาโซเวนนะครับแต่ถ้าเราไม่มีก็ใช้ลอนสันนะครับหรือใช้แปรง เปล่าๆก็ได้นะครับขัดออก แต่ว่าใช้พวกลอนสันก็สะอาดกว่าครับแก้ไขเองได้เลยไม่ต้องเสียเงินนะครับถ้ายังไม่สะอาดก็ปัดเพิ่ม โอเคแค่นี้เองครับผมจะมีอีกเครื่องนึงนะครับ อันนี้จะเป็น 6S นะครับก็เหมือนกันครับทำความสะอาด จุดเดียวกันลำโพงสนทนาจะอยู่ด้านล่างนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วครับผม ก็แก้ไขง่ายๆนะครับผมสำหรับอาการปลายสายไม่ได้ยินเสียงนะครับโทรหาเพื่อนหรือโทรหาใครแล้วรู้สึกว่าปลายสายเขาแจ้งว่าเสียงเบามากนะครับก็แก้ไขเบื้องต้นด้วยการทำความสะอาดด้านล่างตรงนี้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาทำคลิปแนะนำวิธีการแก้ไขด้วยตัวเองนะครับผมคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ